แฮกไปแฮกไปแฮก
เนี่ยเออคุณทำให้พวกเราดูเป็นพวกโง่ไร้สมองที่แบบไอ้เหี้ยแม่งเก่งว่ะไอ้เหี้ยแม่งแฮกแน่เลยไอ้เหี้ย อย่าทำให้ภาพลักษณ์เราเป็นอย่างนั้นดิวะ ไอ้เหี้ยพูดเองแล้วขำเองไอ้เหี้ยมึงไม่ได้
เรา ต้องเรียกว่าเราไม่ได้จับ game นี้มานานเราต้องใช้คำนี้
อ๋อ
เราไม่ได้จับ game นี้มานาน
มึงอย่าบ่นในออกแล้วมึงบ่นในเหี้ยลุงบิตคอยน์เต็มหมดเลย เต็มคลิปเลยเนี่ย เหี้ยนึกว่าคลิปการลงทุน ไอ้เหี้ยคนนั่งดู YouTube นี่แบบไอ้เหี้ยเฮ้ยเขาขุดบิตคอยน์เงินใน Rainbow Six เหรออะไรอย่างเงี้ย
เหี้ย
บอกไว้
ชาโดการ์เด้นมึงปา EMP เข้าไปตรงนี้หน่อย
ใช่เล่น game ยังเสี่ยงเลยเสี่ยงตาย ไงล่ะตามด้วย
เอาจริงไอ้เรื่องเหรียญไอ้เรื่องเหรียญนะกูก็ไม่ค่อยอยากห้ามหรอก
เอาไปดูหนัง
โอ้ยไม่โดนไม่โดนอ๋องไม่โดน
ไปตีเสียงเลย เตือน
ผมไม่
ความเสี่ยงได้อะก็แล้วแต่มันอะเหี้ย
เออ
โหห้องน้ำสองตัว
แม่งไม่เลิก
เสียเลือดเสียเนื้อก็ไม่หวั่น
ปาล์มรู้จักโกคาร์ทกับโบวาเปล่า
โอ้โหเจ็บ
ใครอีกจะอยู่ห้องน้ำอยู่เลยเห็นวิ่ง
ปาล์ม รู้จักโกคาร์รู้จัก
มีแต่ระเบิด
ใครอีกลงอุโมงค์ไปอ่ะ
ได้
ได้ใครอีกอย่างวะมันลงอยู่ใต้ดินเลยอ่ะ
ใครยังไม่ได้ใครอีกยังไม่ได้
มันลงท่อไป
อยากโดนยิงกระบาล
อ๋อ
อุ้ยโอ้กระดาษขับขาลืม ระวังท่ออ่ะ
ไหน
ก็บอกพี่
ไหนวะ
อุ้ย
ว่าแล้ว
ท่อมาแล้วไอ้เฮียได้ยินเสียงมันขึ้นมาแล้ว
อืม
ไอ้เฮียเอ้ย
ปืนกูก็สั่นเป็นปืนกูสั่นเป็นดิวโด้เลย
<laughs> ไอ้เฮียเอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่นั้นมันคือทางออก
แชมป์ระวังนะบันไดเหลือง
มีข้างในนั่นแหละ
ฝั่งท่อระวัง
อะไรนะ อะไรนะ
เติมแม็ก
ใครเหรอ
เอ้าแชมป์แตก
ใครรู้แชมป์น้อง
เฮียเอ้ยอ๋อง
เราในห้องเล็กห้องเล็ก ไอ้ห่ำเล็ก
<laughs> เพื่อนบอกว่าอะไรมึงได้ยินเพื่อนพูดไหมเพื่อนบอกว่าห้องเล็ก
ไม่ไหวหรอก ก็เหลือสองอ่ะ
ห้องเล็กเลยห้องเล็กไหนวะแบบนี้กูยังไม่เคยเล่นเลยชิบหาย
โอ้โหเอ้ยเล่นกับกูทุกวัน
แต่แบบนี้กูไม่เคยเล่นกับมึง
กูปาเมาส์กัน
<laughs>
แม่งเอ้ยดีนะกูไม่ใช้ Logitech G Pro แม่งมึง
ก็ไม่ชนะอยู่ดีแหละเหลือสองไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเขา จ่ายเปล่า อันนี้จ่ายเองหรือเขาจ่าย
นะ
เขาไม่ได้แกะ
เหี้ยเอ้ย Logitech
<laughs> จิบปก
โลโจถกเออเฮียแบรนด์เฮียอะไรไม่รู้ช่างแม่งเฮีย โลโจถกโจ
โอเค
เฮียเรียกยากกว่าไม่พูดแล้วไอ้เฮียเมาส์ชนิดนึงแล้วกันที่เป็น
เออ
wireless เฮีย
โอเค
ลิขสิทธิ์
<laughs> ลิขสิทธิ์
แล้วบิตคอยน์เขาจ่ายมึงเปล่าอีลอนมัสจ่ายมึงเปล่า อีลอนมัสจ่ายมึงเปล่าพูดถึงเทสลาเฮียเขาก็ไม่จ่ายไงแต่ใครก็ไม่เคยจ่ายกูให้กูแล้วกูจ่ายเขาตลอด 2,000 บ้าง 2,500 บ้าง จ่ายตลอด
หมายถึง หมายถึงจ่ายรถเหรอ
เฮ้ยไม่ต้องพูด
<laughs>
อืม ไม่ต้องพูด
แล้วก็กูสงสัยไงจ่ายค่ารถเหรอ
เฮ้ย แต่ค่ารถไงเหมารถไปเที่ยวทะเล
โอเค อืม 2,000 เลยเหรอ
ใครก็อยากเที่ยวทะเลมั้งนะ
2,000กว่าเหรอ ปกติมันแพงกว่านี้
เออแพงแพงแพงค่ารถแพงเลยกูรถตู้อะ
โอ้โหรถตู้
เออรถตู้แบบ ทะเบียนตองมาเลย
เหี้ยแต่มันต้องแพงกว่านี้ดิถ้ารถตู้อะ
เฮ้ยแพงคนนี้แหละถ้ามีคนนั่งไปด้วยนั่งได้เลยถ้าแบบถ้ามีคนนั่งด้วยก็แพงเลย
นั่งรถตู้ได้แล้วเหรอ อ๋อนึกว่านั่งรถตู้ไม่ได้
เบอร์เบอร์นี่เป็นเบอร์อะไร
ชอบรถเมล์แบบซอมบี้อะไรเงี้ย
เบอร์นี่เป็นเบอร์อะไร
นะ โอ้โหเบอร์ตองเลย VIP รถตู้ VIP
หมายถึง หมายถึงเบอร์ทะเบียนรถใช่ไหม
เออมาถึงคนนั่งมาด้วยไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยใหม่บอกกันรถเมล์ซอมบี้โหกูจะเอาอ้วก เปลี่ยนรถเมล์ซอมบี้
ไปไหนเนี่ย
ไอ้ห้องสีเขียวไง
สเคียวสเคียว
มีคุยมาเมื่อกี้นี่มีกี้อะไรเกี่ยวกับ game บ้างไม่มีเลย ยอดอ่ะ เดี๋ยวกูได้ยินเสียงตีน
ต้องเจาะชั้นบนนะมาช่วยเจาะชั้นบนกันหน่อยก็คือเล่นชั้นสามอ่ะ เออมันก็ฟิวเหมือนกันนี่ต้องเล่นเหมือนกันเดี๋ยวเปิดประตูให้หมาแป๊บนึง
ฮะ อ๋อ
<laughs>
ตัวที
เราเดือนด้วย โคตร
มึงก็เลย
โคตรของโคตรของโคตรเสี่ยง พูดดิ
เดี๋ยว
ไม่เสี่ยงเกมเสียเท่าไหร่ก็ได้
แป๊บหนึ่งนะ
ไม่มีคนเหรอตี ไม่มีมันก็ฟิวไปเลยนะฟิวลง
ถอยถอยถอยไปถอยไป
ไม่รู้อ่ะตอนเนี้ยเอาดูมึงอะเฮียมึงมีงบเล่นก็เล่นทำไป มันก็คล้ายๆนี่แหละที่แบบว่ามึงก็ต้องดูตลอดเวลามึงก็ต้องหาความรู้ใส่ตัวตลอดเวลาแต่ว่า
มึงจะยิงหรือมึงจะเข้า
มันยังไม่ได้ มีไอ้เหี้ยอะไรให้เล่นมาก
กูเข้ามาได้แล้วนะกูเข้ามาแล้วนะเข้ามาตรงนี้
เออ
มีไทยต่างประเทศมีเหี้ยอะไรมันก็เล่นอะไรเยอะ
มีตรงไหนอีก
มีตรงนี้
ระวังห้องนั้นนะมันมีนี่อยู่นะเอ้ยมันตายแล้วนี่
เข้ามาแพนเข้ามาแพนอองมาแพนเออเข้ามาแพน
กูไม่โดนใครเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้
ดูกล้องให้หน่อยฝากดูกล้องด้วยนะ
ใครอีกอยู่กูอ่ะ
ลงเยเกอร์อยู่ห้องนี้
โอ้อยู่กูสองตัวเลย
เยเกอร์ห้องนี้
ตาย
กูตรงกู
กูตรงกูตรงกู
ยังเหลือใครอีกที่กูใครอีกที่กู ในไซส์เดียวกับเยเกอร์อ่ะอุ้ย
โอเค
โอ้ skill การยิงระดับ หีหมาเลยวะเนี่ย
ทอสโคปอย่างช้าก็มันไม่ติดยิงกูเหี้ย
ไอ้เหี้ยตีมันไอ้เหี้ยมัน on me on me ตลอดเลยกูก็แบบหลอนเนี่ยกูก็แบบตรงกูตรงกูตรงกูกูหลอนเลยกูก็ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะโดนไหมเนี่ย
ห้าตัวแล้วให้เปิดประตูให้หมา
ช็อกเลยเฮียแบบเฮ้ยคอเกมอยู่แล้วแบบเปิดประตูให้หมาก่อน
ตรงกูตรงกูตรงกู
เฮียกูหลอนที่ตีเลยเฮียต้องกูต้องกูต้องกูกูอะไรวะไอ้เฮียกูหลอน
ถ้ามึงเห็น กูยังไม่ล่วงก็แสดงว่ากูจะกันไปแล้ว ปิงบอกเออมึงถึง
ถ้ามึงโดนยิงนะไอ้ตีมึงไม่ได้พูดหรอกกูตายด้วยไอ้เฮียเคยยืนอยู่ด้วยกัน
ตรงกูตรงกูตรงกูไอ้เหี้ยมึงบอกเพื่อนด้วยว่าฝั่งไหนไอ้สัตว์
ไม่รู้
ปิงให้ปิงให้เพื่อนก็ได้ไอ้เหี้ย
มึงโดนยิงมึงไม่ได้ร้องหรอกมึงก็แค่แบบ
ปิงแล้วบอกเบอร์ปิงอะว่าปิงเบอร์อะไร
คนอื่นจะได้ยินเสียงรอใส่แบบเฮ้ยติดลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
แบกแบกแบก ให้ งอ
เออ ไม่ได้ช่วยเลย
เอ้ากูแปะคัดคอตรงนี้สูงไปเป็ดเลยชิบหายละ
เฮ้ย พวกมึงห้ามทะลึ่งไปเลนส้นตีนอะไรและสาระแล้วนะ
ดี
เฮ้ยเดี๋ยว
เปิดตัวให้หมาแกเลยหมาแกร้อง
เดี๋ยวกู เข้าใจอะไรผิดวะกูสงสัยอย่างหนึ่งวะ
บ้า
ไอ้ออกหายไปไหนวะมันยังอยู่ในเกมใช่ไหม
เออทำไมไม่พูดอะไรเลยวะ
ฮัลโหล
ได้ยินได้ยินได้ยิน
กูเลยอยากชอบ
ทำรูโลตรงนี้ให้หน่อย แชมป์ยิงลูกซองยิงลูกซองกันหน่อยเออ
กูโดนเครื่องแจมมันก็ร้องไห้
กูร้องไห้กูเล่น
ไม่ใช่ไก่สัตว์
เฮ้ย
ทีวีเว็บ
เสียงอะไรวะ
ไอ้กล้องแซมฟิชเชอร์
กล้องกูสิ
ว่าไงพี่
ใครมา
เอ้ยคุณทิพรส
เฮ้ย
เจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเห็นตอนนี้อยู่คิดถึง
โอ้ยเฮียสหายผู้สาบสูญเฮียโปรเพเยอร์
แอมกับฟอน
ไปแล้วไปเล่น game แล้ว
เรื่องพร
เจอ
เดินเมื่อชาติต้องการ
โอ้ชิบหายละ
อะไรวะ
ข้างหน้าเปิด
เสียงอะไรวะ
ขอหน้าต่างนี้
ประตูโดนเคาะนะประตูโดนเคาะ
หน้าต่างที่เดียว
ดูอยู่
ใช่ใช่
โหลในนี้แต่ได้ยินนะ
ไอ้ตีเฝ้าประตูนี้กูแล้วกันเออประตูนั้นอ่ะ
กูดูประตูใหญ่กูดูประตูใหญ่นะดูประตูหลังให้กูหน่อย
กูดูประตูนี้อยู่
โอ้หลังมึงก็สวยดีนะประตูหลัง นี่กูดูอยู่
เชิงเทียนกูสวยไปแล้วนะ
อุ้ย เข้ามาแล้วไอ้เหี้ย
มา
นั่งลูกซองเป่ากูเลยแบบแม่งมั่นใจมากว่าต้องโดนอ่ะ
อุ้ยกูร่วงไอ้เจาะเห็นว่าไม่ใช่เพื่อ
เลยเขียวไปตัวหนึ่งตาย
โอ้โหแม่งอยู่ข้างหน้ากันเพียบเลย
เอาว่าเอาว่าสโมกี้เอาว่า
บอมตกบอมตก กูร้ายตีแม่งเลย
เอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เฮ้ย แต่ว่าไปฟอร์มมึงก็สวยเหมือนกันนั่นแหละ
เอาว่า
เอ็ดโด
วิ่งยิงด้วยวิ่งยิงด้วย
เออ ใส่ perk มาแน่นอน
ติดแล้วบอก
Stand by for ไหนท่านบอก
ทำไมกูยังเรียกเลยไม่ได้วะ เป็นเพราะอะไร
เฮียเรายิงไปเยอะแล้วนะเว้ย
มันรีแบบ ไงแต้มไม่นับมันเรียกไม่ได้
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าเราเรียกฟาร์มบอท เย่ ติด game หลาย game มากเกินนี่ไง
เสพแต่ท่านแล้วหลอน
ตอนเนี้ย
เสพเป็นที่แล้วหลอน
ตอนเนี้ยกูยังไงก็ได้อะขอให้แบบเหยียบหัวไอ้อองได้ตอนนี้
เดี๋ยวกูไปโลมละกันกูไปโลม
วิ่งไปรัดเลย
ไปรัดฆ่าเขา
ใช่
มันฆ่าดิ
โอ้โหเหี้ยดิไม่ตบมุกเลยเฮ้ยนี่
เออเหี้ยทิ้งมุก
เหี้ยไอ้นี่เห็นคนเล่นมุกนี่คือแบบกระโดดถีบหน้า
เอาเมื่อกี้เล่นมุกอ่ะ
กลับมารับ
โอ้ย
ย้ำเลยนะ
ไอ้เหี้ยอันเนี้ยฮากว่ามุกอีกไอ้สัส
โคตรเจ็บ
ก็กูไม่รู้
นี่มันเหยียดหยามเนี่ยเหยียดหยามนี่แบบ เหี้ยละมุกพูดเลยว่าไอ้เหี้ยอาม่าที่นั่งอยู่บ้านคุยเฉยๆแล้วนั่งขำมึงเลยอะไรเงี้ย
จัดใหม่เพิ่มป่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ นี่ แต่ริมที่กูปิงนะริมหน่อย แค่พอเขาได้พออย่าให้เขาเห็นมึงยิง
วิว
敵部隊が爆弾を発見。敵に備えろ。
กูลมไกลนะ สถานการณ์เงียบมาครับคุณกิตติ
เอาไปตัวตั้งไหน
จอดหน้าต่างนี้ ฝากดูคนหน้าต่างนี้คนหนึ่งหน้าต่างที่ปิง
กูดูหน้าต่าง
หน้าต่างนี้เลยครับ
แตก
ปิงอีกรอบ
ได้ฟิว
กูดูอยู่
กูเอง
เสียงใครเจาะ จากตรงไหนวะ
อะไรนะพี่
เย็นเย็นเย็น I'm on my way motherfucker
เออ เหมือนส่องโดนวะ หลังกลัวเพื่อน
ได้สองว่า
แอบกลัว
ใครยิงลูกซองวะ
บัก
หน้าต่างที่กูบอกตีมึง
บักใช่ปะ
ลองทำหน้าต่างที่กูบอก
เออแอดร่วมไปแล้ว
ลอง
อ๋อมีอีก
ลองไอ้บักกี้ด้วยนะ
บักกี้เหรอ
เออเฮีย
เอ้ย
เสียจริงนั่นไงกูว่าแล้ว
ตลาดหุ้นที่แบบว่ามัน
ไหน
ความผันผวนน้อย
เรียบร้อยโดน EDD WANNING กู
ความมั่นคงมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็คง
ระแวงหน้าระแวงหลัง
ไม่เกิดขึ้นภายคงไม่ได้
คุณผู้ชม คุณผู้ชมได้ดูไปลืมที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะ
อุ้ย
ไม่เคยพูดเฮีย
โอ้ยเต็มขากูเลยเปรตเอ้ย
เฮ้ยไอ้ติ๋งมันขำอะไร
แต่ตัวกระเด็นไม่ต้องเอาเลือดให้กูแล้วนะเอาแค่นี้พอไอ้เหี้ย80พอ
จุดห้าบันไดระวัง
ปล่อยชีพจรไม่เจอนะเฮ้ยเข้ามาแล้วประตูนี้ประตูนี้ประตูฝั่งตรงห้องครัวเดอะบอสอะระวังนะ
โอเค
มันอ้อมมาอีกทางอะไรบอส
จบนี้กินสุ
หน้ากูมีนะหน้ากูมีนะ ตรงเนี้ย
จบตอนนี้กูพักอะ กินสุกี้
สุกี้ยากิ
ที่มอรวมปะ ไปไม่ได้ช่วงนี้
อ่า
ยิงมารวมไม่ได้เลย
แตก
ลงหม้อเดียวกันไม่ได้เลยตัวเนี้ย
ก็ซุกี้ตอนนี้มันกินที่ร้านไม่ได้ก็ต้องกินที่บ้านก็สั่งเอา
แตก
ไปหม้อไปหม้อรวมไม่ได้ติดโควิด
อุ้ยกูตาย มุงแงกูเสียใจจังเลยค่ะ
เมื่อย
ถึงกูจะตายแต่ทีมกูชนะ
ไม่นอน
เวลิกู ฉัน success
เฉยคะแนนกูแพ้บอสเพราะกูไปยิงขามันเนี่ยนะ
ใช่
เออ
ยิงขากูเต็มๆเลยเวน
แล้วก็